ทรงแสดงธรรม งามเหมือนแมกไม้ ต้นเดือนห้า วนัปปคุมเม ยถา พุสสิตักเค คิมหานมาเส ปฐมัสมิง คิมเห ตถูปมัง ธัมมวรัง อเทสยิ นิพพานะคามิง ปรมังหิตายะ พุ่มไม้งามในป่า ซึ่งมียอดออกดอกบานสะพรั่ง ในต้นเดือนห้า แห่งคิมหันตฤดู งามอย่างยิ่ง ฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐที่ให้ถึงนิพพาน เพื่อประโยชน์อย่างยิ่งฉันนั้น ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต กรุงเวสาลี เกิดทุพภิกขภัย ผู้คนล้มตายเกลื่อน พวกอมนุษย์ได้กลิ่น พากันเข้าพระนคร และเกิดโรคร้ายตามมา พวกเจ้าลิจฉวี กราบทูลให้พระพุทธเจ้าเสด็จโปรด พระองค์ตรัสให้พระอานนท์เรียนรัตนสูตร แล้วเฮ็ดพระปริตรขับไล่อมนุษย์ เมื่อภัยทั้งหลายสงบแล้ว จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้แก่พุทธบริษัทสี่ อันมีภาษิตนี้รวมอยู่ด้วย คิมหฤดู ฤดูร้อน ถือเดือนห้าเป็นเดือนต้น ซ้อนอยู่กับฤดูใบไม้ผลิ ต้นไม้งาม มีดอกสะพรั่ง เหมือนคำสอนงดงามด้วยธรรม เช่น ขันธ์ อายตนะ และสติปัฏฐานเป็นต้น เป็นทางให้ถึงพระนิพพาน อย่าได้วาจาต้านสอนหมาให้หอนเห่า สอนเต่ามุดน้ำคำนั้นบ่ควร สอนกระบวนความฮู้ครูบามันผิดฮีต สอนความฮู้ผู้เฒ่าไผสิเว้าว่าดี สอนให้หมีกินเผิ้งอายหมีมันสิว่า สอนให้ปลามุดน้ำมันสิเย้ยเสียดสี สอนให้กุมภีแข่ลงหนองมันบ่ของ สอนให้แข้ล่องน้ำคำนั้นบ่ควร